มาดริดล็อกเป้าล่าเจมส์ฮาแวร์ตซ์ซัมเมอร์นี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับฟุตบอลลีกกำลังจะกลับมาเตะนะครับ ข่าวซื้อขายก็ร้อนระอุเช่นเดียวกันนะครับผมล่าสุดนะครับเป็นการรายงานจากฝั่งของสเปนนะครับเป็นการรายงานของมานูเดฮวนนะครับเป็นนักข่าวจากอาร์สนะครับอาร์สเนี่ยก็ถือว่าเป็นสื่อระดับสักประมาณ tier สามนะครับผมก็เป็นสื่อกระบอกเสียงของเรอัลมาดริดเหมือนกัน แต่ถามว่าข่าวนี้ฟังได้ไหมฟังได้ตรงที่ว่าเรอัลมาดริดนั้นสนใจตัวลีสเจมส์จริงนะครับถ้าจำกันได้ครับตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับมาดริดเขาก็บอกแล้วนะครับว่าในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยพวกเขาจะกลับมาไล่ล่าลีสเจมส์และคราวนี้พวกเขาก็กลับมาจริงๆครับฟลอเรนติโนเปเรสครับประธานสโมสรของเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการดึงตัวลีสเจมส์คนนี้ไปร่วมทัพนะครับเนื่องจากว่าต้องการแก้ปัญหาแบ็คขวาเดนเนคคาวาคาวนั้นโหตอนนี้ผลงาน drop ลงไปเยอะมากๆครับจะเอาลูคัสวาสเกสนาโชเฟนเดสไปเล่นก็ดูแล้วไม่น่า work เอเดมิลิเตาก็ไม่น่าจะ work นะครับก็เลยต้องการหาแบ็คขวาคนใหม่นั่นเองนะครับแม้ว่าลีสเจมส์ครับจะเพิ่งต่อสัญญาอยู่กับเชลซีไปยาวๆครับแล้วก็รับค่าเหนื่อยราว สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่มาดริดมองว่าค่าเหนื่อยระดับนี้มาดริดจะได้สบายๆมากกว่านี้มาดริดก็จ่ายได้ครับทางด้านของอาร์สครับก็ได้บอกว่า นี่แหละคือเป้าหมายหลักเป้าหมายสำคัญของเรอัลมาดริดเลยและก็หวังว่าเชลซีนั้นจะพิจารณาขายลีสเจมส์คนนี้ออกไปเนื่องจากว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกฎ Financial Fair Play เรื่องของกฎการเงินที่เชลซีนั้นกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าเชลซีครับขาดทุนครับตัวเลขเนี่ยเป็นสีแดงครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ราวหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับอันนี้นับแค่ฤดูกาลก่อนนะครับส่วนฤดูกาลนี้ครับเชลซีเนี่ยขาดทุนแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเสริมทัพไปเนี่ยทั้งซัมเมอร์และก็มกราคมเนี่ยราวหกร้อยกว่าล้านปอนด์นะครับแล้วก็หากว่าถ้าเชลซีนั้นไม่ได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าเชลซีจะเจอกับปัญหา Financial Fair Play อย่างแน่นอนครับทำให้เรอัลมาดริดเองเนี่ยก็เห็นช่องว่างตรงนี้ครับก็เลยต้องการขอซื้อลีสเจมไปร่วมทัพแต่แน่นอนเลยครับว่าถ้าจะขอซื้อลีสเจมค่าตัวแพงมหาศาลอย่างระยิบระยับอย่างแน่นอนครับอย่างต่ำๆเนี่ยมีระดับร้อยล้านปอนด์บวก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 อาจจะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์อย่างแน่นอนครับแฟนเชลซีคิดเห็นอย่างไรครับคิดว่าพร้อมปล่อยไหมล่ะลีสเจมครับเจ็บบ่อยเหมือนกันนะแต่อายุของลีสเจมเนี่ยอยู่ในวัย peak เลยครับผมอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีแบบนี้ใช้งานได้อย่างยาวๆครับแล้วก็ต้องบอกว่าแบ็กสไตล์แบบนี้ตอบโจทย์เรอัลมาดริดสุดๆนั่นเองนะครับผมโหเรียกว่าลีสเจมเนี่ยถ้าสภาพร่างกายฟิตลีสเจมร่างทองเนี่ยโอ้โหอะไรก็หยุดไม่อยู่ครับการจ่ายบอลการยิงบอลการเติมเกมรุกเกมรับตัวนี้ก็ปรับปรุงดีขึ้นมาเยอะนะครับเรียกได้ว่านี่คือแบ็คขวาคนหนึ่งที่เป็นตัวท็อปของโลกเลยเดียวครับถ้าเชลซีเสียไปเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับแต่นี่เป็นการรายงานจากฝั่งของสเปนนะครับผมทางอังกฤษเนี่ยยังไม่ได้รายงานแต่อย่างใด อย่างที่บอกเลยครับว่ามันฟังได้ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งครับสื่อ tier สูงๆอย่าง tier สอง tier หนึ่งเนี่ยก็เคยมีรายงานแล้วนะครับผมว่ามาดริดนั้นต้องการตัวลีสเจมส์จริงและถ้าเชลซีนั้นประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ Financial Fair Play นั้นอาจถูกบีบบังคับให้ขายลีสเจมส์ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ถ้าจะปล่อยลีสเจมส์เนี่ยน่าจะปล่อยคนอื่นออกไปก่อนนะครับ และอีกหนึ่งคนครับที่ มาดริดให้ความสนใจนั่นคือไคฮาแวร์ตนะครับผมต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มกลับมาดีครับกลายเป็นฮาแวร์ต false nine ร่างทองอีกครั้งนะครับเริ่มกลับมาทำประตูได้อย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ปรับมาเล่นแผนเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง กลับไปเล่น false nine อีกครั้งฮาแวร์ตดูมีความมั่นใจและก็ฟอร์มดูดีขึ้นมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งทางมาดริดเองนะครับก็มองหาตัวตายตัวแทนเหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้ศูนย์หน้าหลายๆคนที่ดึงมาดูแล้วก็ไม่น่า work ครับตอนนี้เนี่ยก็คือพึ่งคาริมเบนเซม่าแต่เบนเซม่าเนี่ยก็อายุแบบ สามสิบห้า สามสิบหก แล้วนะครับก็เริ่มโรยไปทุกทีทุกทีถ้าหมดฤดูกาลนี้เนี่ยได้ฮาแวร์ตมาร่วมทัพก็น่าจะโอเคอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับทางเชลซีเองเนี่ยก็วางไว้เหมือนกันนะครับว่าฮาแวร์ตเนี่ยขอดูผลงานในฤดูกาลนี้ว่าจะปังหรือว่าจะแป๊กถ้าสมมติว่ายังไม่ดีตามเกณฑ์ที่คาดการเอาไว้ก็อาจจะปล่อยออกจากทีมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็มีการรายงานว่าเชลซีเนี่ยตั้งค่าตัวของฮาแวร์ตได้ราวเจ็ดสิบล้านยูโรซึ่งอายุระดับฮาแวร์ตแบบนี้ครับยี่สิบต้นๆมาดริดพร้อมจ่ายได้อยู่แล้วนะครับค่าเหนื่อยระดับแบบ สองแสน กว่าปอนด์ต่อสัปดาห์มาดริดก็จ่ายได้เพราะฮาแวร์ตนั้นถือว่าเป็นยอด wonderkid ของทางฟุตบอลเยอรมันอย่างแน่นอนครับได้ฐานการตลาดของนักเตะเยอรมันเข้ามาร่วมทัพอย่างแน่นอนเลยครับเอาเป็นว่านี่คือสองนักเตะนะครับผมที่ทางเรอัลมาดริดนั้นเล็งอยากจะเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์ครับเพราะว่าต้องมารอดูด้วยนะครับว่ากุนซือคนใหม่ของเรอัลมาดริดนั้นจะเป็นใครเพราะว่าคาร์โลอันเชลตินั้นดูแล้วน่าจะไปจากทีมอย่างแน่นอนและต้องมาดูนะครับว่ากุนซือคนต่อไปของมาดริดจะเป็นใครจะเป็นนาเกลสมันไหมจะเป็นใครหรือเปล่าคิดว่าอย่างไรครับสองคนนี้มีโอกาสเป็นไปได้ไหมและถ้าย้ายอยากได้ค่าตัวเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของกฎ Financial Fair Play นั้นมันน่ากลัวเสมอเพราะต้องมาดูด้วยนะครับว่าเชลซีนั้นจะปล่อยนักเตะคนไหนออกไปจากทีมได้บ้างคิดเห็นอย่างไรกับข่าวคราวข่าวนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official ของรายการนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ